ตูม จุ๊บจุ๊บ
เสร็จแล้วนะ
โอเค
หลับตา ตูม จุ๊บ จุ๊บโอเค อ่ะ เริ่มนะ
อืมจุ๊บพี่แน่นอนอ่ะ
อันนี้
ใช่ใช่
ฮะ
จุ๊บเลย
อืม
ใช่
หลับตาก่อน
หลับตาก่อน ต้องหลับตาด้วยเหรออ๋อก็ได้ก็ได้
อืม
นี่ เขินน่ะ ไม่ได้จุ๊บด้วย อันนี้แล้วกัน
จุ๊บ
โอ้ยใช่จุ๊บเหรอเนี่ย
เออหลับตาหลับตา
เอาต้องหลับตาด้วยเหรอ
เออหลับตา
อ๋อก็ได้ก็ได้
เออฮึบ
พร้อมยัง พร้อมยัง เขินน่ะ
อ่ะเอานะ
ชีสจุ๊บพี่เลย
หลับตา
หลับตาอยู่
อืม
เฮ้ยวันนี้จุ๊บด้วยอ่ะตาพี่นะเอาลูกไหนดีนะ
อืม
ลูกนี้แล้วกันอืม
อืมไม่มีอะไร
ไม่มีหรอ
อืมอืม
อือหือ
อืมอืม
อือหือ
อืมเฮ้ย
อือหือจูบ
เอาก่อน
หลับตาอีกแล้วไม่หลับไม่ได้หรอ
หลับ
เอาก็ได้อะ จูบยัง
อืม
โอ้ยจุ๊บด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยคุ้มแล้วกันอะเกมเนี้ยเล่นทุกวันเลยดีไหมนะ หาตาพี่แล้ว อ๋ออันนี้แล้วกัน
เฮ้ย บ
อืมู
ม
อืมมือ อะไรเนี่ย วาซาบิเหรอ
ใช่
โอ้ย มาตามเหมยลี่แล้ว
ไม่เป็นไร ให้สุดท้ายแหละ
สุดท้าย
สุดท้าย
ฮ่าฮ่าจุ๊บ
ฮะ รูปอีกเหรอ
ใช่จุ๊บอีก
อืม
จุ๊บอีก
แบบแบบ
หลับตาอีกแล้วเหรอ โอ้ยอ่าก็ได้ เขินอ่ะ เล่นเกมนี้บ่อยนะพี่ชอบ มีความสุขจังเลยวันนี้นอนหลับฝันดีแล้ว